โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง aiboxztv และในวันนี้นะครับเรามาอยู่เกม Car Parking กันอีกแล้วนะผมซึ่งในวันนี้นะก็มีอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟ beta นะครับทุกคนที่จริงเนี่ยมันอัพมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาแล้วนะครับแต่ผมเพิ่งมารู้วันนี้นะครับวันที่ สิบหก นี่เองนะซึ่งผมก็อัดคลิปช่วงเช้าๆนะครับอาจจะตัดคลิปเสร็จช่วงบ่ายๆผมก็ได้ทำการไปสำรวจมาแล้วล่ะนิดนึงนะครับอย่างแรกที่ผมรู้นะครับก็จะเป็นเสียง ยู ไอ ที่มันอยู่รอบๆตรงนี้ข้างนอกมันมีเสียงรถผ่านนะเดี๋ยวเราค่อยไปฟังในเกมแล้วกันนะทุกคนอย่างต่อมาก็จะมีรถสองคันนะมันจะเป็นรถกระบะที่มาใหม่ทุกคนผมก็แต่งไปแล้วแหละคันที่เท่าไหร่วะคันที่สี่สิบสี่นะครับกระบะมาใหม่ผมก็แต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็อีกคันนึงนะครับเป็นคันที่ เป็นคันที่เจ็ดสิบนะทุกคนนี่มันมีชุดแต่งมาให้ด้วยเดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังแล้วกันนะทุกคนทำไมผมพูดคำว่าทุกคนเยอะจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวมันเริ่มติดแล้วเดี๋ยวนึงตั้งสติก่อนผมก็แต่งกระบะมาเป็นสไตล์นี้นะครับแค่มีฝากระโปรงคาร์บอนนะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไรเหมือนกันนะแล้วก็เป็นล้อแลนะครับทำสีให้มันเหมือนเหมือนสีอะไรเรียกว่าสีอะไรก็ไม่รู้นะครับเออก็เอาพอเนียนๆไปนะคาร์บอนก็เนียนๆเลยนะครับเออก็จะมีประมาณนี้ต่อไปเนี่ยก็จะมาดูใน map กันแล้วใน map ผมเท่าที่ผมรู้ตอนนี้นะก็มีอยู่สองที่นั่นเอง เออทุกคนได้ยินเสียงหมาเห่าไหมคือหมามันติดผมนะครับแล้วผมเข้าเข้ามาในห้องอัดมันก็อยากเข้ามาด้วย <laughs> มันติดผมนะก็ถ้าได้ยินเสียงมันเห่าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเท่าที่ผมรู้นะตอนนี้นี่นี่จะเห็นได้ชัดเลยจากตรงนี้นะครับทุกคนก็คือสนามบินเปี้ยนไปเออปกติจะมีเนินตรงนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็ออกไปแล้วนะมันก็กลายเป็นทางยาวๆเอาไว้ดันรถกันเงี้ยหรอ อืมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมบอกตั้งค่าเลยตั้งค่านี่ทุกคนก็มันจะมีมาใหม่แค่นี่ตรงนี้นะเนี่ยมันคืออะไรผมก็ยังไม่รู้นะทุกคนไอ้ที่มันมาใหม่เนี่ยตรงโซเชียลแล้วก็ gamepad นี่คืออะไรวะเออไม่รู้เหมือนกันก็จะมีมาใหม่ตรงนี้นะทุกคนคำว่า frame rate นะมันก็จะมีสามสิบเฟรมหกสิบเฟรมเก้าสิบเฟรมแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบเป็นอะไรที่โคตรดีผมลองล็อกไว้ที่สามสิบเฟรมมันก็จะดูไม่ค่อยลื่นสักเท่าไหร่นะเอ้าแล้วมันเหยียบเบรกเองทำไมวะเนี่ย เออ นี่คือสามสิบเฟรม ลองเปิดวันที่หนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมเลย นี่ก็จะลื่นขึ้นนะครับ ตั้งค่าโชว์ frame rate ก่อน โชว์ frame rate ในเกม เฟรมผมวิ่งที่ห้าสิบเอง ช่างมันแล้วกันนะ คอมผมก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น เออ แล้วก็เสียงมาใหม่นะครับ เสียงเบรกมือนะทุกคน นี่ ได้ยินไหม ตอนเรากดเบรกมือมันจะเป็นเสียงแบบนี้นะ เออ เป็นอะไรที่โคตรเฟี้ยวเลย เออ แล้วก็เสียง ยู ไอ นะ ผมว่าจะกดให้ดูนี่ มันจะเป็นแบบนี้ มันเป็นติ๊กติ๊กติ๊กเอ้าหมาเห่าอีกแล้ว ก็ผมก็ยังสำรวจไม่หมดนะครับผมสำรวจแค่นิดเดียวเองเออสำรวจแค่นิดเดียวเองนะครับมันจะดูเหมือนแบบสนามบินมากขึ้นดูจากทรงแล้วแล้วไอ้ตรงนี้คืออะไรวะเราลองไปดูนะครับ ว่ามันจะเป็นอะไร เป็นเหมือนเดิมปะที่เดิมปะ เออผมว่ามันน่าจะเป็นเหมือนเดิมอันก็ไปละตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นสะพานเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเอาเอานี่เป็นไงโคตรเท่ อืมสวย เละมดรถกูเละมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมเอา parking sensor ออกแล้วที่อื่นผมก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเออแล้วอีกที่หนึ่งลืมบอกไปเลยร้านอาหารนะครับทุกคนร้านอาหารก็เปลี่ยนไปเดี๋ยวผมพาไป โอ้ยร้านอาหารก็เปลี่ยนไปอยู่ตรงนี้นะ นี่ไง <laughs> เลี้ยวไม่ดูรถไง ทุกคนอย่าไปทำแบบนี้ในชีวิตจริงนะทุกคน เออในเกมก็ทำได้นะชีวิตจริงอย่าไปทำแบบนี้เลย <laughs> เดี๋ยวไม่ดูรถ นี่ร้านอาหารใหม่ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นทุกที่หรือเปล่านะ แต่เท่าที่ผมรู้มันก็คือร้านเท็ดดี้โดนัทน่าจะเปลี่ยนไปละมั้งทุกคน แล้วทำไมโดนัทมันไม่หมุนแล้ววะ แต่ก่อนโดนัทมันหมุนนะ ใช่ไหม น่าจะใช่ ถ้าจำไม่ผิด <laughs> เออ ไม่ค่อยอยากชัวร์เท่าไหร่นะ กลัวผิด นี่ก็จะเป็นที่แบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับ เป็นไง บรรยากาศแบบชิลๆ นี่ แต่ข้างในมันเงา มันไม่ค่อยเห็นว่ะเขาไม่ติดไฟหน่อยเหรอ โห แล้วนี่คือไรห้อยมาตรงแต่งไฟเยอะแยะทำไมเขาไม่เปิดไฟวะเนี่ย ฮะ อ๋อ เป็นไง ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าเกมพัฒนาขึ้นแล้วกัน เออ นี่คืออะไรวะ ไว้ที่ขายเวลารถขับผ่านใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้อะไรสักอย่าง <laughs> โอเค ไป เราก็ไปดูรถคันที่สองที่มันอัปเดตมาไหม ในแมปก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ เท่าที่ผมรู้ เอาเท่าที่ผมรู้แล้วกันนะ แบบคร่าวๆ เจาะลึก ผมไม่มีหรอกคลิปเจาะลงเจาะลึกอะไร ขี้เกียจทำนะ เออ เดี๋ยวเรามารีวิวกระบะต่อกันนิดนึงนะ รีวิวกระบะ เป็นไงทุกคน เท่บ้ากระบะผม มีรอยโดนชนมาเมื่อกี้นิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าไม่เป็นไรมากนะ ไม่เป็นไรมาก เออ ถ้าใครอยากเห็นรูปเต็มๆก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ไงครับทุกคน รูปเต็มๆถือว่าเฟี้ยวเลย ผมพาไปดูรถอีกคันนึงที่มันอัปเดตเข้ามานะ ที่มันอัปเดตเข้ามาที่ผมรู้นะครับ <laughs> รถติดเหรอวะน่ะ เรียกประกันประกันไม่มาสักที รถอีกคันนึงที่มันอัปเดตเข้ามาก็คือคันที่เจ็ดสิบนั่นเองนะ นี่คันนี้เลย รถมันดูแบบสไตล์หรูๆยังไงก็ไม่รู้อะทุกคน ไหนผมลองเอามาแต่งดูสิ อุ้ยสปอยเลอร์เท่อยู่นะ อู้แต่ของแต่งแพงเอาเรื่องอยู่ อุ้ยสปอยเลอร์โคตรเท่ โหมีแบบสองชั้นด้วย เฟี้ยวจ้า ของฟรีก็ดูโง่ๆไป อาร์ สามสิบห้า ยังไม่มีชุดแต่งเข้ามานะครับ ผมเข้าไปดูละ ผมรอให้ อาร์ สามสิบห้า เขาเพิ่มชุดแต่งมานี่หาไม่เพิ่มสักทีอ่ะ ทุกคนคิดว่าไง มันก็งั้นๆนะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคันนี้ ไม่รู้เขาจะอัปเดตมาทำไมคันนี้ <laughs> อัปเดตมาไม่ไม่มีคนเล่นนะ ผมว่าน่าจะมีช่วงแรกๆอะ แล้วก็หลังๆไปก็ไม่มีละ แต่ผมชอบที่สุดในอัปเดตนี้ก็คือนี่กระบะคันใหม่นะ ผมว่าผมต้องมาสำรวจเมืองต่ออีกสักหน่อยแล้วว่ะ เนี่ยผมขับขึ้นมาตรงเนี้ยมันเปลี่ยนไปหมดเลยเว้ย ปกติแต่ก่อนมันจะเป็นเหมือนแบบว่าอำลานอะไรสักอย่างเอาไว้เดินเล่นนะ แล้วเขาก็เปลี่ยนมาเป็นอะไรก็ไม่รู้อะไปเดี๋ยวเราจะลองขับขึ้นไปดูนะครับ รถขึ้นบันไดนี่แหละ เฟี้ยวสุดละ เฮ้ยขึ้นได้วะ เอ้า ทำไมมันเป็นแบนๆแบบนี้วะ เฮ้ยตกตกตก เชี่ยไม่น่ารีบเลย ดูนี่มันคืออะไร โอ้ มันเป็นเหมือนที่ให้แบบเดินเล่นอะไรสักอย่างใช่ไหมเฮ้ยเอามาถ่ายรูปสวยอยู่นะเนี่ย ผมเพิ่งเห็นว่ะทุกคน แล้วก็มีทางขึ้นบ้าน โอ้โห บ้านติดถนนอย่างนี้เลย ไม่ใช่บ้านดิคอนโด หอพักอะไรแบบนี้ ก็หมดหรือยัง เฮ้ยแล้วก็มีทางขึ้นตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นไปก่อน สะพานตรงนั้นเหมือนเหมือนเดิมแหละมั้ง น่าจะเหมือนเดิม ไหนขอขึ้นดูทางนี้ก่อน เชดรู้สึกว่ามันจะสวยขึ้นนะเนี่ยเออรู้สึกว่าสวยขึ้นจริงนะครับทุกคนอ๋อแล้วก็มีไอ้ที่นั่งกินข้าวตรงนี้ ที่นั่งปิกนิกกัน ข้างบ้าน ติดถนนโหเก้าอี้เก้าอี้วางแบบอย่างนี้เลยเหรอวางตรงเนินงี้เลยเหรอใช่เก้าอี้ปะใช่แหละ <laughs> แล้วก็อยู่ในพุ่มไม้ด้วยฝั่งนี้ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนตรงนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมน่าจะเหมือนเดิมไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนหรอกเพราะมันเป็นที่ใหม่อยู่ละแล้วสนามดิฟยังอยู่ไหมเนี่ยสนามดิฟอะยังอยู่นะครับสนามดิฟยังอยู่เหมือนเดิมเป๊ะแล้วก็มีอะไรอีกอะไรทีนี้ไม่รู้เหมือนกันน่าจะหมดหรือยังหมดยังวะเนี่ยผมอยากให้เขาเพิ่มไอ้ตรงเนี้ยที่มันโล่งๆตรงเนี้ยเอาให้เป็นแบบ ที่ถ่ายรูปอะเออเหมือนแพทเก่าอะทุกคนที่จริงมันเคยมีนะ ใครใครที่ยังไม่รู้ก็ลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆผมดูได้นะ คลิปไม่เก่าหรอกเพิ่งทำไปเมื่อน่าจะอาทิตย์ที่แล้วเองถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ ลบหน่อยลบหน่อยขอเวลาเดี๋ยวให้ที่สปอนเซอร์ร้านคอมดีๆบริการหลังการขายโคตรดีมีคอมให้เลือกทุกสเปคราคาดีแถมยังมีบริการแบบผ่อนถ้าใครสนใจร้านชื่อคอมนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย
เธอทำให้ใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักกี่กี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคยอยากฉันเธอ